เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกานัดที่ 29 ของฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ที่ลงเตะในคืนวันเสาร์ที่ 30 พฤษภาคม 2563 พร้อมอัปเดตตารางคะแนน พร้อมทั้งอันดับดาวซัลโวล่าสุดไปด้วยกัน ไปติดตามกันเลยครับณ ทัศบอลทีวี ในคืนวันเสาร์ที่ 30 พฤษภาคมที่ผ่านมา ฟุตบอลบุนเดสลีกามีลงเตะนัดที่ 29 ซึ่งมีลงทำการแข่งขันกันหลายคู่นะครับ เริ่มกันที่ผลคู่แรกโวล์ฟบวร์ก เปิดบ้านแพ้กับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต 1-2 ถัดมาแฮร์ธาเบอร์ลิน เปิดบ้านเอาชนะเอาก์สบวร์ก 2-0 ไมนซ์ 05 แพ้กับฮอฟเฟนไฮม์ 0-1 ชาลเก้ 04 แพ้ให้กับแวร์เดอร์เบรเมนทีมในกลุ่มหนีตกชั้น 0-1 และคู่สุดท้ายบาเยิร์นมิวนิกทีมลุ้นแชมป์ซึ่งเป็นจ่าฝูงอยู่ในขณะนี้ เปิดบ้านเอาชนะฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟทีมในกลุ่มหนีตกชั้น 5-0 จากผลการแข่งขันทั้งหมดนะครับ เราไปต่อกันที่อันดับตารางคะแนนกันต่อครับ อันดับตารางคะแนนบุนเดสลีกาล่าสุด อันดับที่ 1 จ่าฝูงยังคงเป็นบาเยิร์นมิวนิกแข่ง 29 นัด มีเพิ่มเป็น 67 คะแนน ตามมาด้วยอันดับที่ 2 บูรุสเซียดอร์ทมุนด์แข่ง 28 นัด ตามมาห่างๆที่ 57 คะแนน อันดับที่ 3 เลเวอร์คูเซนแข่ง 29 นัด มี 56 คะแนน อันดับที่ 4 อาร์เบไลป์ซิกแข่ง 28 นัด มี 55 คะแนน อันดับที่ 5 บูรุสเซียเมนเชนกลัดบัคแข่ง 28 นัด มี 53 คะแนน อันดับที่ 6 วอล์ฟสบวร์ก อันดับที่ 7 ฮอฟเฟนไฮม์ต่างก็แข่ง 29 นัด และมี 42 คะแนนเท่ากัน อันดับที่ 8 ไฟบวก แข่ง 29 นัด มี 38 คะแนน ส่วนแฮร์ธาเบอร์ลินก็ขึ้นมาอยู่ที่ 9 ของตารางคะแนนกันแล้วนะครับ แข่ง 29 นัด มี 38 คะแนน เท่ากับไฟบวก แต่ว่าลูกผลต่างประตูน้อยกว่า มาต่อกันที่ครึ่งล่างของตารางคะแนนกันนะครับชาลเก้ 04 ก็หล่นมาอยู่ที่ 10 ของตารางคะแนน แข่ง 29 นัด มี 37 คะแนน อันดับที่ 11 FC โคโลน แข่ง 28 นัด มี 34 คะแนน อันดับที่ 12 ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต แข่ง 28 นัด มี 32 คะแนน อันดับที่ 13 ยูเนียนเบอร์ลิน แข่ง 28 นัด มี 31 คะแนน อันดับที่ 14 เอาก์สบวร์ก แข่ง 29 นัด มี 31 คะแนน อันดับที่ 15 ไมนซ์ 05 แข่ง 29 นัด มี 28 คะแนน และพื้นที่โซนตกชั้น อันดับที่ 16 ฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟแข่ง 29 นัด มี 27 คะแนน อันดับที่ 17 แวร์เดอร์เบรเมน แข่ง 28 นัด มี 25 คะแนน และอันดับสุดท้ายอันดับที่ 18 พาเดอร์บอร์น แข่ง 28 นัด มี 19 คะแนน มาต่อกันที่อันดับดาวซัลโวล่าสุดของบุนเดสลีกากันนะครับ อันดับที่ 1 ยังคงเป็นโรเบิร์ต เรวานดอฟสกี้จากบาเยิร์นมิวนิกจากชัยชนะนัดล่าสุด ส่งผลให้โรเบิร์ต เรวานดอฟสกี้ยิงเพิ่มเป็นอีก 2 ประตู รวมเป็น 29 ประตูนำโด่งไปเลยนะครับ ตามมาด้วยอันดับที่ 2 ดิโมเวเนอร์จากไลป์ซิก 24 ประตู อันดับที่ 3 จาดอนซานโซจากดอร์ทมุนด์ 14 ประตู และปิดท้ายที่อันดับที่ 4 มี 2 คนนะครับ โรเบิร์ตเฮนนิงจากดุสเซลดอร์ฟและโรบินไคซันจากไมนซ์ 05 ต่างก็ยิงไปที่ 12 ประตูเท่ากันนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นผลฟุตบอลบุนเดสลีกาที่ลงทำการแข่งขันในคืนวันเสาร์ที่ 30 พฤษภาคมที่ผ่านมารวมไปถึงอันดับตารางคะแนน และอันดับดาวซัลโวล่าสุดนะครับ ส่วนในคืนวันอาทิตย์ที่ 31 พฤษภาคมนี้ ก็ยังมีลงเตะกันอีกหลายคู่เช่นเคยนะครับ เราจะติดตามผลการแข่งขัน แล้วนำมาแจ้งให้เพื่อนๆทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามจากช่องของเราได้เช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ